ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ศาลปู่คำนะครับ FC ครับผม อันนี้ทางช่องได้มีโอกาสได้มาครั้งแรกนะครับเนาะหลังจากที่เราเดินทางมาที่ แถวแถวทางไปอำเภอหนองแสงนะครับผมจังหวัด อุดรธานีนะครับ ครับผมเราก็ได้มาสะดุดที่ศาลนะฮะศาลปู่คำนะครับผมลูกหลานก็ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาต ถ่าย นะครับถ่ายบริเวณของปู่เนาะลูกหลานขออนุญาตครับมาถ่ายทำนะครับผม ก็พาพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับขอแนวทางนะครับฝากแฟนคลับแฟนช่องนะครับ FC ครับผมคือบรรยากาศณตอนนี้โอ้โหขนลุกเลยนะฮะบรรยากาศก็ประมาณ5โมงนะฮะเกือบ5โมงแล้วนะครับ FC ครับวันนี้เบิกทรัพย์ก็จะมาทำพิธีนะฮะมาขอโชคนะครับผมมาขอโชคปู่เนาะครับคือเราได้เดินทางผ่านมาพอดีนะครับผม นี่นะฮะ ก็เป็น บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับที่ศาลปู่นะครับก็มี คนขับรถไปขับรถมาก็บีบแตรนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มาเนาะได้มาถ่ายทำนะครับผมได้ ขับรถไป เลยไปแล้วประมาณกิโลหนึ่งนะครับ โอ้สะดุดตาเอะใจก็เลยกลับมาวนกลับมาอีกรอบนึงนะครับผม เบิกทรัพย์บอกว่าสะดุดยังไงไม่รู้ครับก็เลยอยากจะมาขอพรปู่นะครับขอ แนวทางนะครับเอาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะโอ
มาข้าง้นี้ดิเห็นไหมน่ะ
เป็นเมรุเลยนะฮะ
โอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ย
เมรุอยู่ข้างหลังนะครับผม ข้างหลังศาลนะครับ โอ้บรรยากาศกลางคืนนี่
ขนาดกลางวันนะคะ
เนาะ ขณะกลางวันนะครับผม ชัดเจนเลย นะครับวันนี้เบิกทรัพย์
ชัดเจนเลย
เดินทางมา
ขอปู
ขอปู่เนาะ
เหยียบเลขไว้ให้
ครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สาธุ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 
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่ ปู่ย่าลูกหลานมื้อนี้ก็บ่ได้มาลบมาลูเด้อลูกหลานมาขอ ปู่ขอย่าให้ช่วยเหลือลูกหลาน ลูกหลานอยากให้เลขล่าง งวดวันที่2 มกราคม 2568ค่ะมันออกเลข 34ลูก สีน้ำขอปู่ ถวายที่ปู่เด้อ ปู่อยู่นี่ย่าอยู่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ เข้ามาของลูกของหลาน อย่าไปลูกจักงวดเด้อให้มันออกเลขล่างสาธุ ขอให้เงินทองไหลมาให้สุขให้เงินค่ะ
ครับสวัสดีเบิกทรัพย์
สวัสดีคะ
โอ่้ขับขนาดขับรถไปตั้งเป็นกิโลเนาะ
ขับรถผ่าน
ครับ
ศาลปู่คำเนาะค่ะ
ครับ
จะยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาเนื่องด้วยว่าติดถนน
ครับผม
ขออนุญาตเด้อค่ะ เห็นบ่เพิ่นสิบีบแตรตลอด
ใช่ครับ
ผู้ใดที่ผ่านมามาขอปู่ก็ได้เนาะค่ะเป็นครั้งแรกที่เบิกทรัพย์ บังเอิญว่าขาไปนี่บ่เห็น
อา
บัดขามาอยู่คนละฝั่งเพิ่นเห็น
ครับ
ก็เลยเป็นความ จิตอยากมาขอปู่ เบิกทรัพย์สิบ่ขอเลขหลายตัวพร่ำเพรื่อคือจะขอให้ปู่คุ้มอยู่นี่ เหยียบเลขไว้ให้เบิ่งสังเกตจะมีจอมปลวกอยู่พุ่นเนาะเพิ่นสิปลูก
อืมมีจอมปลวกด้วย
มีแต่อัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาข้างหลังจะเป็นวัด เพิ่งเห็นว่ามีเมรุเนาะค่ะเนาะอยู่หม่องข้างหลังศาลเพิ่นเนาะ
ไม่รู้เป็นอะไรครับ
เป็นเมรุ
เป็นเมม <chuckles>
เป็นเมรุเผาศพเห็นไฟว่าหั่นนี่ บาดนี้เบิกทรัพย์บ่ขอหยังเด้อสาธุเทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลูกหลานบ่ได้มาลบมาลูเด้อ มาเข้ามาในนี่เป็นคือจังช่วงเวลากลางคืนนี่ล่ะมันเป็นอีกภพหนึ่ง
อืม
ขอให้ปู่เหยียบเลขให้ลูกให้หลานให้มันแตก สามตัวสองตัว ขอให้มันออกเลขล่างเด้อลูกหลานสิมา เลี้ยงผลไม้ปู่ FC ค่ะ มีโชคมีลาภอธิษฐานจิตไปนำกันมาเลี้ยงผลไม้ปู่นำกันเด้อพี่น้อง กะมาขอเพิ่นไปเฮ็ดไปสร้างนำมื้อนี้พ้อแต่หม่องศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์บ่หันก็ไปพ้อย่าเนาะ
ครับ
บัดนี้มาพ้อปู่
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเส้นหนองแสงบ่
เส้นไปหนองแสง
เส้นไปหนองแสง
บ้านเหล่าบ้านเหล่าอะไรเนี่ยครับ
บ้านเราแต่ว่าขนคิงลุกเนาะค่ะ
อืม ครับผม
เบิกทรัพย์ก็ได้หอบเงินหอบทองหอบทรัพย์สมบัติมาเต็มกระเป๋าอึ้งตึงเนาะพุ่นน่ะโอ้ยหลายหลายปู่ย่ามาอัน เปิดเอาโชคเอาทรัพย์นำปู่นำย่านี่แล้วเงินไหลนองทองไหลมาเด้อเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึง
โอ้
ป้าได้เป็นร้อยล้านพันล้านก็
มาเบิกทรัพย์เลยบ่
สิมาบอกบุญ FC นำ
เออ
เพื่อมีโชคมีหมาน มาบนให้เลขออก3 4ล่างอย่างเดียว คันถือกนี่ได้เงินล้านพี่น้อง
เออ
มาบนปู่ไว้ให้มันออก
ครับ
ให้ปู่เหยียบไว้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
34
3 4
เอา32ไปไหนเบิกทรัพย์ไม่เห็นมี32 ให้ตัดเอาเหรอครับ
32กับ234แหม
อ๋อให้ตัดเอา
แต่ว่าให้ปู่เหยียบเป็นเลขล่างแหม
อ๋อครับ
34เลขบนให้ออก234
ตัดเล่นเอาใช่ไหม
แม่น เฮาสิตัด23 24ก็ได้ อันนี้คือเอาสุดแขนๆแหมพี่น้อง
เอาชุดแข็งๆเลย
ระวังระวังเด้อมันสิลงเป็น33 233อันนี้คือปล่อยไปแต่คลิปก่อนแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
อันปล่อยไปหลายเที่ยแล้วเด้พี่น้อง
อันนี้มาย้ำใช่ไหม
มาเอาชุดเน้นแหม
โอ้มาเห็นสถานที่แห่งนี้เลยอยากลงมา
แล้วก็ให้ระวังเลข3เป็นเลข8มันสิเป็น84
ครับ
เพราะว่าลัทธิเบิกทรัพย์ได้34มันมักออก84แหม
อ
กันไว้เนาะค่ะ
ื ม ครับ
ก็กันไว้แต่ว่า โตเน้นหนักฟันธงหางเดียวขวัญใจผู้เฒ่า34
34
34ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
แม่น เพราะว่าผู้พุ่มอยู่ลานพญานาคมาบอก34ตัวเดียว
โอ้ ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าคันอยากได้3ตัวก็เอา234
ครับ
แต่เบิกทรัพย์ มาบนปู่ คำอยู่นี่ ให้ล่างออก34ถ้าออก34ลูกสิมาเฮ็ดตามสัจจวาจา ลูกหลานมีสัจจะก็ให้ปู่ซอยในเด้อย่าซอยในเด้ออยู่นี่ บนไว้เนาะค่ะส่วนมากเป็นหยังคือได้บน
ครับผม
เบิกทรัพย์จะ
ขอ
มีเซนส์ทางด้านการบนการขออันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะคะ
อืม
บนยามใดมันถืกยามนั้นได้ไปแก้ยามนั้นแหมถามโอปัวแหมเนาะว่าแต่ได้บน
อย่าลืม
ได้นำไปแก้ว่าแต่อย่าลืม พี่น้องเป็นพยานให้เบิกทรัพย์เด้อคันลืมก็ทักมาเด้อค่ะ
เออ ห้ามลืม
บนไว้สองหม่องคือ หอปู่คำแล้วก็ บ้านพี่พรเนาะยา หยังก็
ลืมชื่อแล้ว
ลืมชื่อเพิ่น
อืม
คันถือสิเอาดอกไม้ไปจัดสวนให้เพิ่นย่าอยู่หั่นแล้วก็อยู่นี่สิเอาผลไม้มาถวาย
ครับ อืม ครับ
FC คันมีโชคมีลาภก็มาถวายนำกันก็ได้
ครับผม
อธิษฐานจิตไปนำกันเนาะค่ะ อันนี้เป็นความฝันปู่เพิ่นมาฟันให้เม็ดเดียวหางเดียว34
34
ให้ตัวเดียว
ล่างอย่างเดียว
ยังบ่พออีกบ่เพิ่นว่ายังสิเอาสามตัวอีกบ่เพิ่นว่าจั่งซี้
อื ม ครับ
เพิ่นย้ำให้เนาะจ้าเนาะแต่ว่าคนน่ะมาหลายหลายมาสองรถทัวร์เพื่อจะขนของมาถวายปู่มาแก้บนปู่อยู่ลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์เนาะค่ะ
อืม ครับ ครับผม
ก็เป็นสวนบ้านสวนเนาะ
ครับ
ก็มีโชคมีลาภก็สิแบ่งปัน FC ไปเรื่อยๆบอกบุญไปเรื่อยๆถ้ามักจั่งเอาคันบ่มัก
คือ
บ่ซื้อบ่เป็นหยังเด้ออันนี้ให้มาลุ้นซอยเบิกทรัพย
ครับวันนี้เรามานอกสถานที่มารับงานรีวิวใช่ไหมเบิกทรัพย์
์ซื่อๆ ค่ะ วันนี้ปู่ก็มีเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันมาถ่ายทำเป็นคลินิก คล้ายๆว่าสมุนไพรเนาะค่ะ โบราณสมุนไพรเนาะ สมัยอันโบราณเป็นคล้ายๆสมุนไพรเนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสมาโดยบังเอิญเด้
ได้มาที่นี่เนาะ
เป็นครั้งแรก มาลุ้นว่าเบิกทรัพย์มาครั้งแรก ปู่กับย่าอยู่นี่ เพิ่นสิเหลือตน เพิ่นสิให้ถืกบ่น้อเลขนี่ คันถืก 3443 มาแน่นอน โอ้ ขนหัวลุก
โอ้
มึงไต่ขึ้นหัววูบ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 โลดแหม ขนหัวลุกปู่เพิ่นซูนคิงแล้ว
ครับผม
คันซูนจังซี่สิถืกอยู่เนาะปู่เนาะ โอ้ ซูนหัว ขนหัวลุกแหม เห็นบ่ อันวูบวูบวูบขึ้นหม่องนี่แหมพี่น้องคือเป็นจังซั่นวะ
โอ้ เอาโชว์ตัวเลขให้ดูอีกสักรอบนะเบิกทรัพย์
มันหมานนี่เด้อปู่ ให้ลูกถืกนำบ้านนำเมืองเขาได้เด้อ บ่ได้เงินกินปีใหม่ซ้ำบ่หัน
เป็นแนวทางนะครับ
มันพลาดแต้มหนึ่ง เป็นแนวทางเท่านั้น ไปซื้อ 11 บ่ซื้อ 21 น่ะแหม
เป็นแนวทางนะครับผม
ค่ะ เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ชอบจั่งตามเด้อค่ะ
ครับ
อันนี้ชุดเน้นนะคะ
ขวัญใจผู้เฒ่า
ขวัญใจผู้เฒ่า 34 แต่ให้ระวัง 84 เด้อพ่อๆแม่ๆ เพราะว่า 3 กับ 8 มันมักมานำกัน
ครับผม
34 84 ฟันธง 34 84
ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ FC ครับผม
แนวทางมันๆ แน่แม่
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ค่ะ